ขนของขึ้นมาแล้วตอนขนลงนะ
ไม่ ผลก็ไม่ได้เยอะๆเนี่ยนี่ ของที่เหลือๆจากหน้างาน
ขออนุญาตนะครับ ขอขอกล้องน้ำ
ขออนุญาตครับ
โอ้ยอยู่มานานแล้ว กองมาดูแล้วกองข้างๆดูดูแหวกดูไหนถูกใจก็หยิบไปไม่รู้ว่าจะยังไงก็หยิบได้ อะไรที่ดีก็เอาไว้ไม่ดีก็ว่าหรือจะเหมาจะอะไรก็คุยกันได้ผมไม่ยาก แต่เขาไม่ได้กัน
ขายได้ครับแต่ว่าถ้าเนื้อเงินแพงหน่อย
อ่ะ
นี่ขายพันมันห้าสองพัน
อย่างไอ้พวกนี้มันก็ต้องมาเป็นกล่องเหมือนกัน
อย่างนี้ขายไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้
มีไหนไหม จะบอกหมดแล้วนะ
มันมัน
จะได้ซื้อป่ากันไหมนะกู
มัน อ่ะ ไม่รู้เลยมัน
ครูนี่ก็นี่นี่เป็นแฟนคุณครูลูกกูเนี่ย
อ่ะ
ไม่คุณครู
ไม่มีกล่องใส่แล้ว เต็ม อ่ะ อุ้ย
เดี๋ยวพาให้แล้วกัน
กล่องเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้สภาพ มันจะไม่มีอะไรติดเลยมั้งหรือ